สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน Youtube ผมช่างปานเมืองนนท์นะวันนี้ผมจะมานำเรียนกับ เพื่อนๆได้ทราบถึงภาวะ การก่อสร้างต่อเติมบ้านเนี่ยครับ ค่าแรงก็ขึ้นนะค่าของก็ขึ้นทุกอย่างมัน มันขึ้นหมดนะครับ ตามสภาวะนะฮะ ฉะนั้นผมก็เป็นที่ปรึกษาของเพื่อนๆถามมาว่าเออเวลาเจ้าของทำค่าแรงเนี่ย ช่างเขาเหมาเป็นค่าแรงเจ้าของซื้อของ ทำได้ไหมทำได้ครับ ผมก็เลยแนะนำว่า จะทางที่ดีเราจะจะจะเซฟเงินหน่อยเพื่อประหยัดให้งานมันลุล่วงได้เนี่ยงานฐานรากเนี่ย ก็หาช่าง รับเหมาค่าแรงเนี่ย ที่มีแบบไม้แบบเหล็กแทนไม้นะฮะ เพราะว่าผมเคยทำงานเนี่ย เป็นล้านๆเนี่ยนะใช้แบบไม้ เพราะเราไม่ได้พัฒนาถึงเรื่องแบบเหล็ก ไม่มีที่เก็บไม่มีอะไรนะ ปรากฏว่าไม้แบบเนี่ยเราใช้ไปแค่งานหรือสองงานเนี่ยจะบิดหมดเลยครับ มันเป็นไม้เบญจพรรณไม้ตะแบกไม้เนื้ออ่อน นะ ทิ้งตากฝนไม่ได้อยู่ในร่มไม่ได้เอาน้ำมันทาเคลือบกันความ กันความชื้นหรืออะไรเสียหมดแล้วครับ เฉพาะค่าไม้แบบนี่หลายหมื่นบาท ทิ้งไปเฉยๆเลย มาทำอีกไม่ได้แล้วครับเพราะไม้มันบิดนะฮะ ผมก็เลยแนะนำว่า เราต้องหาผู้รับเหมา ที่ ที่ดีเมื่อเขาอยากได้งานเขามีแบบเหล็ก แบบเหล็กนี่มันจะมีหมดหรอกครับมันเป็นแบบเสาแบบคาน ผู้รับเหมาบางรายมีมีมีทุกไซส์เลยครับ เขาเมื่อเขาอยากจะทำงานร่วมกับเราเขาก็จะขน แบบเหล็กมารอให้เรา แบบเหล็กมันสะดวกครับเขาก็จะยึดด้วยตัวหมอนตัวหนอนข้างๆเนี่ย ยึดเป็นตะเข็บลงมานะการแกะก็ง่าย เทด้วยปูนปอร์ตแลนด์เนี่ย สองวันนี้ก็แกะได้แล้วครับ แกะแบบได้แล้ว ออกมาแบบสวยมากครับทั้งคานทั้งอะไรเราก็จะประหยัดไม้ไม่แบบ แทนที่เราจะต้องไปซื้อหลายหมื่นเนี่ย ผู้ผู้รับเหมาที่ทำค่าแรงมีไม้แบบเนี่ยเขาก็จะเอาเหล็กมา เราก็อาจจะช่วยเป็นค่า ค่าพาหนะเขาบ้าง พอสมควรเท่านั้นเองครับแต่แต่ประหยัดได้เยอะ แล้วแบบสวยครับแบบออกมาสวยมาก อ่า ฉะนั้นผมก็เลยนำเรียนว่าเมื่อทุกอย่างภาวะมันขึ้นของขึ้นค่าแรงขึ้น เราก็ต้องเว้นเฟ้นหาช่างที่ ลักษณะนี้ครับซึ่งมีครับมี เขาอยากได้งานเขาก็มา เราก็จะตัดปัญหาเรื่องการซื้อไม้แบบไม้เบญจพรรณที่มากองไว้ที่บ้านเราทิ้งเป็นปลวกเป็นอะไรเนี่ยทิ้งไปเลยครับเสร็จแล้วก็ขนไป แล้วแบบเหล็กนี้รักษา ง่ายมากครับ เขาก็จะเสร็จงานเขาก็จะขูดล้างทาน้ำมันเครื่อง ขูดออกเท่านั้นเองครับ แต่แบบไม้นี่นะเวลาทำเสร็จเนี่ยเจ้าของจะให้เราซื้อนะทำค่าแรงเนี่ยเขาเขาไม่ได้ขนไม้มาให้เรานะ เจ้าของก็เป็นฝ่ายซื้อเอง เมื่อเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งไว้ที่เราเนี่ยแหละครับเขาก็ไปละ แต่ถ้าเกิดเจ้าของมีแบบเหล็กเนี่ยที่ที่เหมาค่าแรงกับเราเนี่ยเขาก็จะขนเหล็กเข้าไปเพราะเหล็กนี่มันใช้ได้ประโยชน์ตลอดนะครับ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ครับ ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ